สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่ติดตาม BP Channel ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของการ เช็คอัพร่างกายประจำปีนะครับซึ่งเป็น1 อในจำนวน10 อที่เราให้เป็นแนวคิดและแนวปฏิบัติสำหรับทุกท่านที่ต้องการมีสุขภาพดีนะครับ ท่านผู้ชมคงไม่ลืมนะครับว่าในเรื่องของการมีสุขภาพดีนั้นเนี่ย ทาง BP Channel เนี่ยเราได้เน้นในเรื่องของ เขาเรียกว่าเพื่อนตาย นะฮะทุกคนคงต้องทำดีหรือพยายามที่จะทำให้เพื่อนตายนั้นเนี่ยนะครับ เป็นเพื่อนของเราไปตลอดและเป็นเพื่อนที่ยังมีความแข็งแรงนะครับคือเพื่อนตายของเราก็คืออวัยวะในร่างกายของเรา วันนี้ท่านผู้ชมคงได้เห็น รูปทางด้านซ้ายมือผมเนี่ยนะครับ จะเห็นว่ามี เรียกว่าเปิดให้เห็นว่ามีปอดมีหัวใจมีตับมีลำไส้ มีสมองนะครับซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ใน หลักการของเราก็คือเป็นเพื่อนตายที่เป็นอวัยวะที่จะอยู่กับเรา10 อก็ ฝากไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับว่า5 อแรกก็คือกินนอนแล้วออกไปเช็คอาวุธกินก็คืออาหารนะครับนอนออกไม่อดนอนออกกำลังกายเช็คคือ check up อาวุธคือได้รับวัคซีนนะครับ3 อถัดไปก็คืออไม่อ้วนกับออันตราย1กับออันตราย2ส่วน9ก็คือจิตนะครับแล้วก็10คืออาสา นะครับ สำหรับวันนี้นะครับเนื่องจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมได้มีโอกาสได้รับการเช็คร่างกายหรือ check up ประจำปีในฐานะที่ยังทำงานอยู่นะครับก็จะมีสวัสดิการที่จะให้ผมได้มีโอกาสเช็คร่างกายนะครับซึ่ง หลายท่านก็คงนึกถึงว่าเวลาไปเช็คร่างกาย จะมีคำแนะนำบอกว่าให้งดน้ำงดอาหาร หลังเที่ยงคืนนะครับ นะแล้วก็ รุ่งเช้าก็อย่าเพิ่งรับประทานอะไรนะครับไปถึงโรงพยาบาลก็ประมาณสัก 7:30 8:00 นก็มีการเขาเรียกว่าเจาะเลือดนะครับมีการ ตรวจปัสสาวะนะครับ แล้วก็มีการเขาเรียกว่าเอ็กซเรย์ปอดนะครับทำคลื่นไฟฟ้าหัวใจทุกคนคงพอจำได้นะครับว่าการเช็คร่างกายก็จะมีประมาณนี้ทีนี้สิ่งที่ผมอยากจะมาขยายความก็คือว่าเอ๊ะแล้วทำไมต้องงดน้ำงดอาหาร และทำไมต้องเจาะเลือดนะครับการงดน้ำงดอาหารก็เพื่อที่จะทำให้เกิดเขาเรียกว่ามี Standardize นะครับมีมาตรฐานว่าใครที่ไปเจาะเลือดที่จะไปดูค่าต่างๆการทำงานของตับของไตเนี่ยถ้าไม่งดน้ำงดอาหารบางทีเรารับประทานอาจจะแต่ละครั้งไม่เท่ากันมันอาจจะทำให้มีค่าที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของ น้ำตาลนะครับเพราะนั้นเนี่ยเขาถึงให้เรางดน้ำงดอาหารแล้ว สำหรับเรื่องของการตรวจหัวใจนะครับก็อย่างที่ผมเคยได้เรียนไว้แล้วนะครับว่า ทุกคนคงเคยได้ยินคำว่า EKG นะครับนะฮะ Echocardiogram นะครับก็ความหมายก็คือว่าการตรวจดูว่าหัวใจทำงานเป็นยังไงซึ่งหัวใจเนี่ยมันทำงานด้วยระบบไฟฟ้านะครับเพราะนั้นเวลาเขาติดอุปกรณ์มาที่หน้าอกที่แขนที่ขาเรานะครับแล้วก็มา รันเครื่องมันก็เห็นออกมาเป็นกราฟอย่างที่เราคงเคยเห็นนะครับว่ากราฟหัวใจเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ การทำตรวจกราฟหัวใจหรือ EKG นั้นเนี่ยก็คือตรวจขณะที่ท่านนอนนิ่งๆนะฮะหรือภาษาทางการแพทย์ก็เรียกว่า at rest นะครับหมายว่าหัวใจขณะที่ไม่ได้ถูก ต้องทำงานมากๆเนี่ยเป็นยังไงนะครับเพราะนั้น เมื่อตรวจออกมาเราก็จะได้มี EKG นะครับหรือว่าคลื่นไฟฟ้าหัวใจแบบหนึ่ง หลังจากนั้นนะฮะเราก็จะให้คนที่ต้องการทำเขาเรียกว่า stress test นะครับหรือ exercise stress test มันก็ชื่อตรงไปตรงมานะครับคือ exercise stress ก็คือให้ ความอะไร ความหนักของเรื่องของการออกกำลังกายเพื่อทำให้หัวใจทำงานมากขึ้น นะครับเพราะนั้นวิธีการทำให้หัวใจทำงานมากขึ้นในโรงพยาบาลที่เราไปตรวจเนี่ยก็คือเขาเรียกว่าวิ่งบนลู่วิ่ง นะครับแต่ว่าเขาก็จะต้องติดสายเหมือนอย่างทำ EKG ที่เมื่อกี้ได้กล่าวไปแล้วนะครับเวลาเรานอนเขาก็จะติดสายต่างๆเหมือนกันเพื่อจะดูว่ากราฟระหว่างที่เราวิ่งนะครับ วิ่งนะครับผมเองก็วิ่งจนกระทั่งถึงประมาณ11นาทีพร้อมกับเพิ่มความชันขึ้นไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นหัวใจ ของผมเนี่ยซึ่งขณะปกติก็เต้นประมาณสัก60ครั้งต่อนาทีนะฮะก็ ขึ้นไปถึง150ครั้งต่อนาทีนะครับหรือ160ครั้งต่อนาทีด้วยซ้ำไปนะครับ จุดประสงค์ก็คือต้องการดูว่า ขณะที่หัวใจทำงานมากขึ้นนั้นเนี่ย เลือดมาเลี้ยงหัวใจเพียงพอหรือเปล่า อย่างที่เมื่อสักครู่ได้เรียนไปแล้วนะครับว่า หัวใจบีบเลือดไปเลี้ยงทั่วร่างกายเลย แล้วก็จะต้องบีบมาเลี้ยงตัวของมันเองด้วย ซึ่งมี4เส้นด้วยกัน เพราะฉะนั้น4เส้นนี้ถ้าเกิดมันตีบมันตัน แล้วหัวใจของคนที่ถูกเทสเนี่ยให้วิ่งเนี่ยแล้วมันเต้นมาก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 เข้าจนกระทั่ง เลือดมันมาเลี้ยงตัวมันไม่พอ มันจะแสดงให้เห็นกราฟมันผิดปกติ ซึ่งผมก็ถือว่าโชคดีนะครับ กราฟมันก็ไม่ผิดปกติ ก็แสดงว่าหลอดเลือดหัวใจของผมเนี่ยนะครับ ที่มาเลี้ยงหัวใจเนี่ยยังไม่ตีบไม่ตันนะครับ ก็ เป็นเขาเรียกว่าอาจจะเป็นเพราะผมพยายามที่จะรับประทานอาหาร พยายามที่จะออกกำลังกาย แล้วก็พยายามที่จะคุมน้ำหนัก เพื่อที่จะทำไม่ให้มันมีส่วนเกินไปพอกอยู่ในหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจนะครับ เพราะนั้น สิ่งที่ตรวจในวันนี้ก็ท่านผู้ชมผู้ฟังถ้า สนใจนะครับ แล้วก็เวลาไปที่โรงพยาบาลตรวจร่างกายเนี่ยก็อาจจะขอทำ exercise stress test เพื่อจะทำให้ดูว่าเมื่อภาวะหัวใจ ต้องไปออกกำลังกายหรือใช้งานมากๆแล้วเนี่ย เลือดที่มาเลี้ยงหัวใจเองมันมีความเพียงพอหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็คือเรียกว่า exercise stress test ครับ